เอา <S <S ห่าเนี่้ใส่ที่ขาดนะอ่าปี้เบิร์ดดถึงวไอการขายปลาหมึกย่างกับไอ้อย่างเงี้ยเพราะในปัจจุบันเนี่ยอาจจะหาได้ยากและกับกับการที่ทําไมพี่ถึงเลือกถึงมาขายแล้วว่าพูดถึงว่าอย่างอย่างเงี้ยครับอ๋อเป็นในพ่อค้าส้มผลไม้ช่วงนี้ผลไม้ไม่มีมีแต่ส้มคก็ ม,าามแล้ว,วปลามึกเนี่ยมันพูดถึงว่ามันต้องเป็นสมัยก่อนเนาะและยิ่งหน้าหนาวๆเนี่ยาขายดี <ขอ S 1> ไหมครับพี่มันเป็นหน้าเร้ขายดีนนาง,งานงานพวกงานล้อยหลวงงานกระสินง,งานแต่งงานไม่แต่งานศพก็ขายได้จากไม้ละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยไ,ได้เยอะไหมครับพี่ก็ออไรายได้ต่อวันก็ไม่แน่ไม่นอน ก็วันก็ห้าร้อยพันสองพันแล้วยอดสายยอดสายสามพันก็หารขึ้นอืมก็<ต>คืออย่างน้อยอมีมีอย่างน้อยวันวันละห้าร้อยละแน่นอนอืมอพันถ้าขายสองพันก็ได้พันบาทราคาถ่ามันสูงคนกิน่ะถ้าเรามองเข้าไปถึงว่าไอ้น,นี่มันคือเหมือนแบบว่าอาชีพเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะที่มันที่มันไม่ค่อยมีทำไมถึงเลือกเลือกกับมาิาีิพแพงทิแทง่ทแพงจากสมัยเก่าแล้วก็มาเติมของเงยอะใส่ของเงยอะ ้วความนิยมปัจจุบันเป็นยังไงครับถ้าตางานมีตลอดอืสายดีตลอดมันเป็นมีือนไม่มีอ่ะกรุงเทพไม่มีอย่างเนี้ไม่มีอ่ะมีก็มีตามปั๊มน้ํามันมีตามเนี้ยถ้าตำงานตาอะไรก็าด้หมดตำวงลงเล่าตมหมู่บ้านะครับอ้เงี้ยอยู่ที่เชียงใหม่นเดี๋ยวผมขอชื่อกัน อยู่ในกระเป๋าขายดีก่อนทุกหน้าเรียมาาไปด้ยเนี่ยเยอะไหมครับลงทุนนี้เหรอบาที่หนักสุดก็คือลง,ลง,ลงทุนแกอวมดกับโวนี้เองของโมนี่ลงครั้งเดียว ก็อจะได้กินตลอดหมุนเวียนตลอดประมาณเท่าไหร่พี่เ้าพูดถึงว่าตัวลงทุนตัวนี้นะตัวนี้ไม่ถึงห้าพันบาทจะขายไทั้งปีเอายกมันหมุนเราเราก็หมุนเวียนเราอยู่ได้เลยก็คือหนึ่งห้าพันบาทกับปัจจุบันเนี่ยพูดถึงว่ากับรายได้ในสิ่งที่ไอเขาเรียกว่าตอนนี้มันมันวิกฤตโควิดเนาะดีไหมครับพี่ ก็ดีมันก็ดีแบบอื่นอดีกว่าอย่างอื่นเยะดีกับทำงานก่อสร้างดีกทำงานเราใช้เวลาเฉพาะกลางคืนแล้วก็หมุนวนๆเหมนไปไปตามงานตามสถานที่ต่างๆันเกิดไ้ก็ได้ขายตลอดายตรงนี้ก็ดแต่เราก็เลือกอยู่อยู่ตามอำเภอนต้องมีเรากาได้ ร้านเหล้าตามมาเ้ยเอาเพลงไงเขาะิดเขาดูเจ้าเลยโอ้แปดไปเก้าแปดร้อยเก้าวันครึ่งครก่น ไม่มีโมดละต้องเพ